หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ ตอนนี้พวกเราทุกคนก็มาที่ท่าน้ำวัดสะตือนะคะ ตรงนี้เขาจะสำหรับรับลอยอังคารเลยนะคะ เป็นที่สำหรับ ชาวสระบุรี มาลอยอังคารที่นี่กันค่ะ โอ้ชันดีเนาะ อ๋อ ได้มาทำพิธีลอยอังคาร แบบจริงจังด้วย น้องโชคกำลังให้อาหารปลาอยู่ค่ะ อันนี้นะคะก็มีครบทุกคนเลยนะคะ
ใครที่จะโปรยก็นั่งใกล้ๆกันนี่จะได้โปรยด้วยขยับที่กัน
ไหลไหล โอ้ยลีไม่เข้าแคบ
เอออย่าลีก็ที่แคบๆก็ไม่มาเข้าโอ้ย
วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นไง
เอามาที่แคบๆนี่
สับซ้ายสับขวาลูก
นั่งนั่งนั่งสลับซ้ายสลับขวาเด้อ เออ
ไหวเรือเหลือเฟือแต่เนี่ยเรากล้า
ครับ จะมาลูกมา สับซ้ายสับขวาลูก
ขึ้นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัว
สุดยอด
อุ้ยขอโทษนะนี่
เอาสลับนั่งให้ดีย้ายนั่งไปชิดริม
ไอ้น้องถอยหลังไปเหลือที่ให้คนเข้าเออ
เดี๋ยวยาย เดี๋ยวนะคนยัง
โอเค
นะ ยายขยับไปริมนู้นได้ไหมเอาโอเคเอาตรงนั้นก็ได้เอา
เยี่ยมค่ะ
โอเค เอานั่นแหละเอาทีไหน เอาทีไหนเอาที
นั่งนิ่งๆนะคะ นั่งนิ่งๆ โอ้ยมันเอ็น
ไม่ต้องไปขืนตัว ขืนตัวเดี๋ยวจะเมื่อย จะเมื่อย
อันนี้นะคะก็มีพี่ขวัญ พี่วัน พี่วุฒิ พี่นี ยายลีน้องแพร
ภูเขาหน้าพระลานกลัวน้ำ
มาแต่สมัยเป็นสะพานไม้ลุง
พ่อจ๋า
เด็กภูเขา
น็อต
เด็กภูเขามาเจอน้
คนเขาให้
แล้วก็
เล่นกับเด็ก
น้ำนะคะ ไปแล้ว ก็อยู่กลางลำน้ำแล้วนะคะ
หลับตาเดี๋ยวเมานะ มองใกล้ๆ อ่ะ ยายอ่ะ ยกไปให้ข้างหน้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะมัตถุ
นะมัตถุ
อิมัสสิง
อิมัสสิง
มหานะทิยา
มหานาทิยา
ทิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุลักขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวพรหมทิพย์
ครอบครัวพรหมทิพย์
ครอบครัววงโสภิต
ครอบครัววงโสภิต
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีสันดร
ท้าวศรีสันดร
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ในแม่น้ำนี้
ในแม่น้ำนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประกอบกุศลจิต
ได้ประกอบกุศลจิต
อุทิศบุญส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
แก่พ่อลบพรหมทิพย์
แก่พ่อลบพรหมทิพย์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และบัดนี้
และบัดนี้
จะได้ประกอบพิธี
จะได้ประกอบพิธี
ลอยอัฐิและอังคาร
ลอยอัฐิและอังคาร
พ่อลบพรหมทิพย์
ของพ่อลบพรหมทิพย์
พร้อมกับขอฝากไว้
พร้อมกับขอฝากไว้
ในอภิบาล
ในอภิบาล
ของเจ้าแม่นาที
ของเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
เจ้าแม่แห่งแม่น้ำ
เจ้าแม่แห่งแม่น้ำ
และเหล่าทวยเทพทั้งปวง
และเหล่าเทพทั้งปวง
เจ้าแม่นาที
ขอเธอแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเ
แม่ย่านางเรือ
เทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
พ่อลบพรมติ๊บ
ของพ่อลบพรมติ๊บ
จงเข้าถึงสุคติ
จงเข้าถึงสุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพยวิมาน
ในทิพยวิมาน
ชั่วนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิรันดร์กาลเทอญ
สาธุ เหรียญบาท4 บาท อ๋อ รวมกันให้ได้4 บาท โยน4ทิศ โยน4ทิศไปออกโต๊ะ โยนเลยจ้าโยนเลยไปเลยพื้นที่เลยจ้า เราไม่มีตังค์เราโยนอาหารปลาเลยบาย ซื้อที่ตรงปลาก่อน ซื้อที่แบบ
หอมมากเลยค่ะกลิ่นหอมมากนะคะ น้ำอบจะหอมมากๆเลยค่ะ ก็พิธีกรรมในการลอยอังคารก็มีเท่านี้นะคะ อันนี้เราก็เดินเรือกลับสู่ ฝั่งนะคะ อ๋อผ้าก็ลอยไปด้วยนะคะ ลอยไปหมดเลย แล้วชีวิตคนเราก็จบลงเท่านี้นะคะ ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีคุณค่ามีประโยชน์นะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเพราะสุดท้าย ก็ต้อง ตายทุกคนเลยค่ะ หลังจากเราไปลอยอังคารเสร็จแล้วนะคะเราขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นนวัตกรรมของการให้อาหารปลาที่ทันสมัยสุดขีดนะคะ คือเราไม่ต้องเดินลงมาให้แล้วค่ะ เรามีท่อนะคะ ท่อ PVC ปล่อยอาหารปลาลงมาตรงนี้ นี่ตุ้ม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 เห็นไหมคะ สุดยอดไปละค่ะ อาหารปลาเตะลอยเต็มเลยจ้า ป้าบอกว่า โอ้ยเยอะไปแล้ว พอก่อนพอก่อน โอ้มีปล่อยกบปล่อยปลาด้วยนะคะ มีกบด้วย
ต้องละคนเดียวจับทั้งตอนเลย เขาปักกัน
เอามา
ว่าเลย
ที่นี่เขาปล่อยปลาอะไรกัน
จบจับจบจับ โอ้มีตะพงตะภาพด้วย
จ้า ไหน
สภาพ
โอ้ใช่ใช่
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ปลาดุก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อตัวเอง
นายนิรุตวงศ์โสภิต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ปลา
ขอตั้งจิต
ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทางสากลโลก
ทางสากลโลก
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งจิตเป็นมหากุศล
ตั้งจิตเป็นมหากุศล
ในการให้ทาน
ในการให้ทาน
ชีวิตสัตว์ทั้งหลาย
ชีวิตสัตว์ทั้งหลาย
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อตัวเอง ขอปล่อยท่านทั้งหลาย
ขอปล่อยท่านทั้งหลาย
ให้เป็นอิสระ
ให้เป็นอิสระ
ให้ชีวิตแก่ท่าน
ให้ชีวิตแก่ท่าน
หากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อตัวเอง มีเคราะห์
มีเคราะห์
ขอให้ไปกับสรรพสัตว์
ขอให้ไปกับสรรพสัตว์
ขอบุญกุศลนี้
ขอบุญกุศลนี้
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
มีชีวิตที่ดีขึ้น
มีชีวิตที่ดีขึ้น
พ้นเคราะห์
พ้นเคราะห์
พ้นโศก
พ้นโศก
พ้นโลก
พ้นโลก
พ้นภัย
พ้นภัย
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
ขอให้ออกไป
ขอให้ออกไป
จากตัวข้าพเจ้า
จากตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวด้วยเถิด
และครอบครัวด้วยเถิด
สภาพตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะน่าสงสารจัง
ปลาไหล
อันนี้นะคะ มีปลาไหลนะคะ
ทอง
มีปลาไหล
ปลาคาร์ฟเนี่ย
ปลาสีทอง
ปลาช่อนช้อนเงินช้อน
ปลาช่อนช้อนเงินช้อนทอง
หมอ
ปลาหมอ
แข็งแรง
สภาพแข็งแรง ปลาดุก
ศัตรูคู่แข่ง
ศัตรูคู่แข่งแพ้พ่าย
ปลาสวาย
ปลาสวาย
คล่องตัว
เงินทองคล่องตัว ปลานิล
สิน
ใครจะปล่อยเอาเลย
ทรัพย์สินเพิ่มพูนปลายี่สก
ประสบแก่ความ
ประสบแก่ความสำเร็จ
ปลาดุกอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
ปลาดุก กบอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหอยขมร่มเย็นเป็นสุข ตาภาพ
คุณใสต่างๆ
ดับคุมใสต่าง
ต่อการเราได้ปล่อยอยู่ทุกอย่างพร้อมกันหมด
ๆ โอ้ มีความหมายหมดเลยนะคะ ทุกสิ่ง
นะลูกนะดูดิสภาพเขาว่า
ไปต้องแรงต้องแรงเลยนะ
ไปนะลูกนะไป
โอ้น่ารัก
ฉีกถุงฉีกถุงกว้างๆแล้ว
น่ารักทุกตัวเลย
ไปแล้ว
โดดตามลงไปเลยโชค
ดูสภาพเป็นน่ารัก
น่ารักอ่ะถ่ายให้หน่อย
ไปแล้วเนาะไป
ได้ทำบุญร่วมกัน
ไป
ตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ไปเขาไปเขามาบ้านขอบคุณเขามาขอบคุณว่า
เขาแล้วจะขึ้น
กบอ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 บ
เออไล่ไล่กบออก
อ๋อ ไว้ ไว้ท่ากบ
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปขึ้นแล้ว ไปบ๊ายบายกลับแล้วกลับแล้ว
ขึ้นตรงนี้เลยเอาไป
บ๊ายบาย เรามาดูพี่น็อต ติดทองกันค่ะ วันนี้พี่น็อตมาติดทองที่วัดสะตือนะคะ บอกพี่น็อตไปว่าตำแหน่งที่ติดทองได้จะเป็นตำแหน่งที่มีความมันนะคะ จะติดได้ง่ายกว่าจุดที่ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดเลยลูก
ติดตรงไหน
ติดทุกองค์เลยจ้ะ
มีไหมครบ
องค์ละหนึ่ง ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มี